สวัสดีครับ ลงไปในพะโล้แล้วก็จะหอมมากขึ้นเลยครับ คุณภาพทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทางนะครับ วันนี้มีเสียงไก่เข้ามาขานรับด้วยในคลิปเรา ผมมาที่จังหวัดตรังนะครับ บ้านแฟน วันนี้ก็เลยทำไข่พะโล้ สูตรโบราณให้กับเด็กๆกินกันนะครับ วันนี้เราขอเสนอเมนูไข่พะโล้สูตรโบราณ โอ้โห มีขันรับด้วย โอเค ไปดูกัน อ่ะ เราตั้งกระทะเลยนะครับ เทคนิคสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ การทำไข่พะโล้สูตรโบราณเนี่ย เอาเครื่องเทศทั้งหมดเนี่ย มา ลงมาคั่วไฟก่อนนะครับ ให้มันหอม พอโดนความร้อนเข้าไปอ่ะ เครื่องเทศมันก็จะหอมมีกลิ่นฉุนขึ้นมาครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เจียวสามเกลอให้หอมนะครับ เจียวสามเกลอให้หอมเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ ไปเรื่อยๆครับ ไฟเบาๆ อยากให้ไข่พะโล้ของเรามีกลิ่นหอม มากแค่ไหน เราก็เจียวสามเกลอให้หอมให้เกรียมมากเท่านั้นนะครับ ดูครับ ตอนนี้สามเกลอของเราหอมเหลืองแล้วนะครับ กลิ่นจะหอมมากเลย อ่ะ เราก็พักไว้ก่อนครับ หลังจากเราตักสามเกลอขึ้นแล้วเนี่ยพักไว้ก่อนเนี่ย เราเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ ที่มีน้ำมันอยู่เลยในกระทะเนี่ย ใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บต่อ มันจะทำให้น้ำตาลปี๊บไม่ไหม้นะครับ เป็นสูตรไข่พะโล้โบราณนะครับ เราจะไม่ใส่ สารปรุงแต่งใดๆเลย เช่นเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ไข่พะโล้ของเราจะออกมาแบบธรรมชาติมากเลย ทำให้ลูกให้หลานกินครับปลอดภัยครับไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ชูรสครับสูตรนี้ ไม่ใส่ผงพะโล้ด้วย อ่าเราก็เร่งไฟหน่อยนึงเพื่อให้มัน หนืดๆขึ้นมานะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ สังเกตนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บของเราตอนนี้เคี่ยวได้ที่สีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเลย เข้มแต่เราไม่ต้องให้ไหม้นะ แล้วเราก็เติมน้ำปลาเข้าไปเลยครับ เทคนิคอย่างหนึ่งการเติมน้ำปลาเนี่ยเราจะเติมไปที่ขอบกระทะนะครับกลิ่นไหม้ของน้ำปลามันจะลงไปในกับข้าวลงไปในพะโล้แล้วก็จะหอมมากขึ้นเลยครับ ดูนี่ครับ ผมใส่น้ำปลาอย่างนี้เลย ผมอยากให้ได้กลิ่นยังไงครับ หอมมากครับหอมมาก อืม หมูสามชั้นเนี่ย ผมซื้อหมูจากตลาดมา ก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะไปต้มก่อน อ่าแล้วเราก็มาทอดอีกทีนึงสีมันจะสวยมากครับ เราเติมน้ำท่วมๆไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ผงรสดีลงไปหน่อยนึงนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวไปด้วยหน่อยนึงนะครับแล้วก็ต่อด้วย น้ำมันหอย อีกนิดนึงครับ เครื่องเทศที่เราคั่วไว้เมื่อกี้ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ สามเกลอที่คั่วไว้เมื่อกี้ ดูสีของน้ำเลยครับ เข้มข้นมากเลย ผมไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เคี่ยวให้มันเดือด พะโล้ของเราน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ไข่เป็ดที่เราต้มไว้แล้วก็มาปอกเราก็เอาใส่ลงไปเลย ก็พอปรุงได้ที่แล้วเนี่ยผมก็จะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับไข่พะโล้ของเราก็จะสำเร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโรยผักชีแป๊บ ไข่พะโล้ของเราน่ากินมากเลยเห็นไหมล่ะ ไข่พะโล้โบราณ อืม นี่ครับทำเสร็จใหม่ๆ ไข่พะโล้โบราณของผมครับ นี่ผมใช้ไข่เป็ดด้วยนะครับ มันจะอร่อย อืมหอมครับ อืม หวานหอมกลมกล่อมครับ อืมกินกับข้าวร้อนๆนี่นะสุดยอด อืม ทำทีไรนะครับเด็กๆแย่งกันกินหมดหม้อเลย อืม ดู หวานหอมครับ อืม ไข่เป็ดเนี่ย อืม ไข่พะโล้ต้องใช้ไข่เป็ดครับ อือหือ
ไปไปฟังที่หลานเขาจ่ายเบียร์
อร่อย
เขาเสียเบียร์
ฝากเพื่อนๆลองไปทำกันดูครับ ไม่ยากเลยครับ อืมอร่อย